ยิ่งได้ ยิ่งให้ยิ่งมา ยิ่งทำยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งมี ยิ่งตระหนี่ ยิ่งขี้เหนียว จะไม่มีอะไรเลย เพราะว่าอย่างนั้น เป็นคำสอนทางพุทธศาสนา วันนี้พ่อตุยแม่เจ๊ก แม่ทองใสสารงาม ตอนนี้ลูกหลาน ญาติบริวารทุกคน มาจัดบุญวันเกิดให้กับบัวบาน พร้อมกับทำบุญกุศล ผลทาน ให้กับช้างอิ่มหนำสำราญเป็นอาหารช้าง มีดอกไม้มีธูปเทียน มีสิ่งของสาระมากมาย ต่อให้พุทธศาสนา ขอให้บุญที่พ่อตุยแม่เจ๊กแม่ ทองใสและญาติพี่น้องทุกคน จงทุกคนจงทำคิดเป็นตัวอย่างให้กับลูกกับหลาน คิดให้เป็นกับ ทุกภพทุกภูมิทุกชีวิต ญาติโยมเคยเห็นกฐินหลายที่ ทำไมถึงมีรูปจระเข้ ทำไมถึงมีรูปตะขาบ ทำไมถึงมีรูปเต่า ในพระไตรปิฎกกล่าวไว้ว่า เต่าไม่สามารถไปร่วมทอดกฐินได้เพราะเดินทางไกล ตะขาบจระเข้ก็ไม่สามารถจะไปร่วมทอดกฐินได้เพราะเดินทางไกล ไปไม่ไหวไปไม่ถึง จึงได้เอาสีมาทา ตัวจระเข้ตัวตะขาบตัวเต่า ฝากลูกจระเข้ฝากลูกตะขาบฝากลูกเต่าไปด้วย ไปฝากที่วัดนั้นด้วย แต่ยังมีช้างยังไม่ได้ฝากลูก ปีนี้กฐินช้างวัดป่าเจียงวันที่ 19หลวงพ่อกำลังสั่งธงช้าง 20 ผืน โดยมีหมอช้างเป็นตัวยืนนำขบวนแห่มา ช้างก็แบกธงลูกช้าง ลูกจระเข้ลูกตะขาบลูกเต่ามาด้วย พอรอบศาลาเอราวัณแล้ว
ตั้งไว้15วิจะลง
จะให้